โอ้ยบ่พ้อกันจักเที่
ผม
ไป
ยไปไสก็มาจ้ะ
มาโอ้ก็ถามเขาไปจังได๋คือสิดีแท้ซั่นดอก
โอ้ย
มาบ่พ้อกันนี่แหล้
ไปไปไหนมาแม่
ว
ฮะ
แม่ไปไหนมาครับทำไมไม่เห็น
ไปบ้านมายังว่าไปร้อยเอ็ด
โอ
ไปอั่นแก้บนให้พ่อใหญ่นี่ล่ะ
ครับ
ไปอั่นเลี้ยงคุณตาให้พ่อใหญ่เอาพัดลมบ่ฮ้อนบ่
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับแม่ครับ
มาจ้ะมามื้อนั้นก็
เลี้ยงคุณตาให้เราอ่อนบ้าไว้แต่ปีกายนี่แต่ปีเราป่วยเราเป็นบ้าพุ่นล่ะ
อื
ครับ
ม
เราเศร้าแล้วก็เลยไปแก้ให้เราบัดนี้
<laughs> เอาทำไมถึงว่าเป็นบ้าล่ะแม่
แล้วเป็นบ้าด่าคนบ่ช่อยจ้ะ
โอ้พ่อโสนี่นะ
แม่น
อืม
อืมได้บนไว้บนไว้ก็เศร้า
แล้วเป็นบ้า เออเศร้าแล้วก็เลยไปบนก็เลยไปแก้เพิ่นแก้ดอนคุณตาย่าพ่อใหญ่ให้เรา
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเราเศร้าแล้วหายดีแล้วก็ต้องไปบนเพิ่นไปแก้ให้เพิ่นบนเพิ่นไว้หมอหมูนั่นล่ะก็เลยไปแก้ขึ้นให้เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เป็นศาลบ่จ้ะ
หัวหมูก็แพงหัวหมูก็หกร้อยกว่าบาทพุ่น
อื
เขาเอ้ยยังมันเนาะพัดลมมันนั่นฮ้อนเพิ่นนั่นฮ้อน
ม ครับ ก็คือว่า ไปแก้บนที่ร้อยเอ็ดเพิ่งกลับมาเหรอครับคุณแม่
นั่น ไปแก้บนให้พ่อโสมาได้สามมื้อแล้ว
อื
โอ้
มเป็นดอนปูเป็นศาลปู่ตาบ่หรือจั่งใด
นั่นเป็นศาลปู่ ศาลปู่ตาเพิ่น
ครับ
ศาลปู่ตาอยู่ร้อยเอ็ด
นั่นเสาบ่แม่นเสาหลักบ้านนี่เป็นศาลปู่เลยล่ะ
อืม
อืม
ครับผม
ได้เพิ่งเจอแม่กายเนาะ
โอ้โห
บ่
ได้หมด
เปิดให้เรานะ
ถึง
เอาเอาไปข้างนึงก็ได้
ครับ ได้ได้อยู่พ่อได้อยู่
ทางบ้าน
ประตูเสียบออกประตูมานี้โลด
วางนั่นแหละ ได้ครับพ่อวางนั่นแหละครับ
ถึงบ่ถึงบ่ถึง
ถึง
ถึง
อยู่จ้ะล่ะ
ครับ
ถึงถึง
ถึงอยู่ถึงอยู่หันหน้ามา
นี่ละเออ
เออ
หันหันไปทางแม่เลยครับหัน
หันหน้ามา ถึงอยู่
ครับ
ค่ะข้างข้างบ้านก็สิเป็นงาน
ขาวด
ขาวดำจ้ะก็สิได้ข้าแม่เขามาทางในเนาะไปจังไดเนาะไปอยู่ร้อยเอ็ดฝันบ่ล่ะแม่
ไปรู้ร้อยเอ็ดก็ไป ว่าเพิ่น เลขตัวใดนอเขียนมานำอยู่เด้ แต่ว่ามัน
ำคือ
เลขฝันบ่เลขหยัง
เลขฝัน เลขฝันแล้วว่าให้ไปเบิ่งเลขอยู่อั่นประตูเรือน
ฝัน
ครับ
ประตูเรือนเราเขียนไว้แล้วว่าไปเบิ่งแล้วเฒ่าว่าซั่น
อืม
เข้าไปในความฝันเด้นี่
ครับ
เลยเข้าไปยามมื้อเช้าเลยลุกขึ้นไปเบิ่ง ก็เลยเห็นเลข
อืม
ก็เลยเห็นเลขที่เราเขียนไว้นั่นล่ะมันเป็นเลขไทยแต่พุ่นล่ะ
ในฝันน่ะบ่
แต่เรายังมีชีวิตอยู่พุ่นล่ะ
ตัวไหนแม่
เพิ่นเขียนไว้ แต่ว่าอยู่หอสมุดหอใดบุ
อ
ลืมื
ม
หลายตัวบ่
ตัวเลขก็ได้
ตัว
อันนี้ขึ้นสิมาเราก็เลยบอก เราก็มื้อคืนยังสิมาจังมื้อจังมื้อนี้ล่ะ
ครับ
มานอนคืนคืนหนึ่งยามมื้อเช้าจังมา มานอนอยู่คืนหมาหอนคืนสุดท้ายมาฝัน ฝันว่าเราบอกเฒ่าว่าซั่น
อืม
อิหยังก็สิเว้าหยังก็เว้าซั่นแหมเอิ้นตายยังรู้แต่ก็เลยว่า ด่าเราเรื่องความฝันว่า
อืม
เดี๋ยวมันสิมาตัวเก่าเด้อข่อยว่าพะนะ ตัวเก่ามันตัวใดเอาก็สามสามหกตัวเก่าเจ้าเคยได้นี่พะนะ
ตัวไหนแม่
สามสามหกตัวเก่าแล้วล่ะเฒ่าพะนะ
สามสามหก
แม่นมื้อแม่สิมาดิ
ตัวใดก็แม่
สามสามหก
เห็นฮอดตัวเด้
สาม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 หก
แม่นเห็นฮอดตัวเราได้ย่างเป็นเงางางไป
อัน อันนี้ฝันหรือว่าเห็นจริง
เห็นนั่งกินข้าวอยู่นี่
ๆโอ้
นั่งกินข้าวอยู่กับลูกสามคน
ครับ
หลานว่าแม่แม่แม่เห็นที่พ่อแสงบ่เราย่างไปแล้วเห็นว่าย่างก้มหน้าเข้าไปในเฮียนเราหมองเราอยู่เฮียนเราเฮียนน้อยเราว่าซั่น
ครับ
ย่างเห็นนี่หลี
อืม
เห็นตัวเห็นเป็นเงาคือยังที่แรกว่ามันหมานึกว่าหมาหมาอีขาวแลน
เออ
ลูกว่ามันเป็นหมาดิแม่หลาจนคุณชิงลูกว่าซั่นคุณชิงมันลุกยากยากคนหัวก็ตั้งกากจากว่าซั่นเห็น เห็นพอไปหา
โอ้
มามาหาลูก
เห็นเป็นเงาเลย
ว่า มาหา แม่แม่พ่อมาหยังมาบอกเลขติเออซั่นมันว่ามาบอกเธออีกแล้วติ แล้วว่าเลขสิมาตัวเก่าดิแม่พะนะ ตัวเก่าตัวไหนล่ะติกันถามลูกสาวแล้วก็ว่าสามสามหกที่แม่พะนะ
สามสามหก
แล้วมาตัวเก่าที่แม่เรียกแม่ว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าเลขเราเขียนไว้มันสิเป็นเลขกัน อัน ห้า ห้า ห้าห้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ดอิหยังนี่บุเราเขียนไว้ห้าเจ็ดเก้าเพราะว่าห้าเจ็ดหยังนี่ล่ะเราเขียนไว้อยู่ประตูหน้าต่าง
ห้าเจ็ดเก้าหัวแม่
แม่นห้าเจ็ดเก้านี่ล่ะ เราเขียนไว้อยู่ประตูหน้าต่างเฮียน
อ่ะ เป็นเลขไทยเหรอครับ
ตื่นยามเช้าแล้วย่างไปเบิ่งก็เห็นอีหลีเด้
ห้าเจ็ดเก้าตัวนี้
แม่นห้าเจ็ดเก้า
โอ้เป็นเลขไทยเลยเหรอครับ
เป็นเลขไทยแล้วสิเขียนเป็นเลขไทยไว้เลยเราบ่เขียนเลขภาษาเลข้แบบคือเฮาเขียนเด้
โอ มันจะแตกเหมือนเลขไทยคราวก่อนด้วย
เพราะฉะนั้นเรามาเขียนเลขภาษาไทยนะ
อืม
นั่นล่ะ แล้วว่าสิมาตัวเก่าแล้วเฒ่าว่าซั่นมาบอกลูก เอิ้นเฒ่าจังไดว่าก็ลูกสิมาเฒ่าเฒ่าจังไดซั่นลูกว่า
ครับ
อีใหญ่อีลูกกกมันว่า
ครับ
หลายเห็นอีพ่อเลขต้องมาแน่นอน อันบ่มาหาเจ็ด ก็ต้องมาสามเจ็ดนั่นล่ะ เห็นสันเห็นอีพ่อเห็นตัวเรายางงกงกอยู่ซั่นนั่นล่ะ
ลูกสาวบอกไม่ห้าเจ็ดก็สามเจ็ด
แม่นบ่สามเจ็ดกับสามหกเลยมันว่ามันเห็นพ่อมันยางยางเป็นเงายางเอาคุ้มมุมมุมมุมไปเฮียนน้อยเล่าบ่ล่ะ
ครับ
เฮียนหลังของเรานอนนั่นล่ะ ลูกสาวเราเห็น
อันนี้เห็นเลยใช่ไหมแม่
แม่น
ไม่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเห็นจริงๆเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเนี่ย
เห็นเป็นเงาเดินอย่างนี้เลยเหรอครับ
ยางเป็นเงาก็เงาก็ยังเงาเต่าอยู่นี่ใช่
อ่า
ยางคุ้มมุมมุมหันหน้าไปพุ่นล่ะ
ครับ
ไปเฮียนเล่าเขาเฮียนเล่าบับรถ จนว่าเรื่องน้องมันนั่นว่าแม่หลายที่พ่อคุณชื่อหลาลูกเขาหวังว่าพ่อลูกก็กินฮอดเขา
อื
หาผ้าเขาก็ไปกินอยู่ในเฮียนเหมือนญาติหลายน่ะ
ม ครับ
บ่กินฮอดเขาเลยญาติพ่อหลาย
แล้วพ่อมาบอกคือสามสามหก
แม่นเพิ่นว่าเรียกมาตัวเก่า เลขเขามาตัวเก่าเด้ออีหล่าว่าซั่นว่า
ครับ
บอกบอกแม่มึงแหน่พะนะ
อื
เรามาบอกลูกเรา
ม ครับ
เราเข้าใกล้แม่บ่ได้เรามาเข้าหาลูกเรากับหลานเรา
แต่แต่ มาเข้าฝันเนี่ยมาเข้าฝัน ให้ไปดูเลขที่ประตูบ้านปรากฏว่ามีจริง
แม่นให้แม่เบิ่งเลขอยู่ประตูบ้านแม่ก็เลยไปเห็นเลข
ๆครับ
ก็เลยไปเห็นเลขห้าห้าเจ็ดเก้าอยู่ประตูมันเป็นเลขภาษาไทยเลขไทยแล้วสิ
ห้าเจ็ดเก้า
อืม
ครับ
เขียนเป็นเลขไทยเบิดทั้งสามตัว
โอ
ค่ะ
ย่าง้เข้าไปเบิ่งเห็นมั่งกลางเนาะป้าโธ่เลยเอิ้นลูกไปเบิ่งยามเช้า
ครับ
เลยว่าเตยเตยสันติมาเบิ่งอันนี้พ่อเขียนเลขอิหยังไว้มาเบิ่งให้แม่แน่เอ้าคือมันหากับเจ็ดกับอัน กับไอ้อันเก้าที่แม่ว่าซั่น เบิ่งดูเบิ่งคักๆเลขเก้าคือเลขหกแล้วเฮ็ดเป็นจังซี่เนาะเป็นกิ้งจังซี่เนาะ
ครับ
เฮ็ดคือจังนั้นจังซี่ไปจังซี่เฮ็ดคือจังเลขหกเลขแปดหกกับหกแหม แล้วเฮ็ดแหม แต่ว่าคนเราเป็นรอยเนาะตัวแขนเราก็เขียนหนังสือบ่ค่อยชัดบ่ชัดปานใดเนาะ
ครับผม
ก็เลยเอิ้นเล็กน้อยไปเบิ่งให้ แม่นอยู่แม่แม่นอยู่ซั่น มันว่าหากับเจ็ดกับเก้านั่นล่ะว่าซั่น
อืม
ลูกเราว่า
ครับ งวดนี้เป็นไงแม่มีความมั่นใจไหม
พอพูดว่ามั่นใจเพิ่งแม่ว่าขึ้นมั่นใจแม่ก็มั่นใจเลขตัวเก่ามั่นใจเลขสามสามหกตัวเก่าได้เดี๋ยวนี้มักสามหกตัวเก่าเมื่อวานก่อนก็หยิบลอตเตอรี่ให้พ่อโส
ครับ ครับ
หยิบลอตเตอรี่พ่อโสไปสองใบสี่ร้อย
สามสามหกนี่แหละครับแม่
แม่น หยิบให้พ่อโสไปหยิบอยู่ร้านนั่นน่ะก็เจ้ามาขายก็เลยหยิบให้ มาข่อยคือมักเลขตัวนี้แต่เนี่ยสันเจ้าดึงไว้รู้สันเลยดึงออก ดึงเอาน้ำกระเทยไว้
อืม ครับสามสามหกเนาะคุณแม่เนาะ
เนี่ย เพิ่นว่ามักเลขตัวนี้นะ
ยกให้แม่ยกให้ดูหน่อยครับ สามสามหกนะฮะ
กับเจ็ดห้านี่แหละแม่มักมาก
มักคักเลยป่ะแม่
เออ
ที่เราต่องวดกันไปเนาะ
กับเจ็ดห้า เนี่ยมากับตัวนี้กับเจ็ดห้ากับตัวนี้ล่ะ
อืม แม่ถอยถอยหลังนิดนึงแม่
ตัวเลขมากนี่เจ็ดห้า
เออนั่นแหละแม่วางมาตรงนั้นแหละครับ
เจ็ดห้ากับ กับสามหกหกกับสามหกสามสามหก
ครับ
สามสามหก
แม่เอาเอา
กับหกสาม
แม่เอา
แนบ
สามหก
ชิดตัวแม่เลยครับ
แนบใส่หน้าเอิกก็ได้แม่เออถอยหลังไปอีกมันสิพอดีเห็น
เออ เอามือออกนิดนึงครับแม่ครับ มองไม่เห็นเลข
เห็นบ่
เออได้
<laughs> เอามือเอามือแม่ออกนิดนึง
เออเอานิ้วออกเออ
อ่าโอเค นี่แหละครับ
ตัดสองตัวออกให้เนาะ โค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
เจ๊ดำก็ว่าแล้วสิไปหาแม่ดอกว่าท่านไปพ้อกันอยู่ในตลาดสงไปจักแกมีทีวีเท่าเดี๋ยวนี้
บ่มีไผมา
อืม
เพิ่นพ่อเพิ่นขายทุเรียนอยู่หน้าแล้วขางโรงพยาบาล้
โอ ครับ
จ้า
มาจะสิมาแล้วสิไปหาเราเด้อแม่ท่านก็ผัวขายบักทุเรียนเราขายดีดีบักทุเรียนน่ะ
ครับผม
เมียผู้ป่าผัวเป็นผู้ห่อบักทุเรียน ขายดีดี
เอา ขอขอบคุณแม่กายนะครับสำหรับแนวทางนะครับผม
จ้า